สวัสดี เอฟ ซี ธรรมนาราชนะครับผมวันนี้ก็พายาย มาดูผักหวานนะครับผมตอนนี้เจ้าสายดูก็จะเดินขึ้นไปแล้วนะครับ ช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทำบ้านนาราท่านทุกคนด้วยนะครับคนที่อยู่กับ ช่องโจ้สายลุยนะครับที่มาติดตามคลิปนี้นะครับ ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผม เออ ใครอิ่มแล้วก็มาหา ผักหวาน เอฟ ซี เออ จะได้นอนพักผ่อนก็ไม่ได้นอนเด้อ ขอบคุณ เอฟ ซี ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับ ฝากกันด้วยนะครับผม <coughs> อันนี้ไม่รู้ ยายเดินถึงกบภาวะแล้วยังนะครับ เอฟ ซี พายาพาพายายมาหา ผักหาย่างนะครับ หาในกินกันนะครับผม เอฟ ซี อ่า ส่วนขึ้นนี้ก็สุดยอดแล้วนะครับ เอฟ ซี อ่า เดินไปดูผักหวาน อ่า เฮ้ย เหนื่อย เอฟ ซี คอนเทนต์นี่แหละเหนื่อย อ้า จะเอเดี๋ยวอีแล้วนะ เออ
ไม่ได้
เดี๋ยวจะให้โป่งมั้ย เดี๋ยวก็ได้ค่อยดีแกงบ่
เออพอดีเอามันวัดเทนี้ ไปแล้วสังหารมาเสาบ่ได้ซื้อ
เฮ้ย
เป็นตักงานโต
มาขอยังลงมา ยางลงมาพร้อมเดี๋ยวก็มียางเนาะ อยู่กันมีพาเบะมาเอา อืม โอ้โห
แม่หนูเอาเรื่องดูจะหาซื้อเลยเด้อ
โอ้ยไก่อีเบะก็มีบ่อเล่า
ฮะ
ไก่ไก่ไก่อีเบะยางไปเลี้ยงก็มีบ่อเล่า บ่อเล่าอยู่
โอ้ เขาไปถามบ่สิ
มาซอยมาซอย
เขาบอกเขาบอก
อืม
เขาบอกอะไรล่ะบอก
บ่แล้วค่อยมาซอยเด้อ
เขาสวยเด้อ
นี่นะครับผมพายายมาหาผักหวานนะครับ เอฟ ซี ขอบคุณพ่อพ่อแม่ด้วยนะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทางบ้านนะนะ ท่านทุกคนด้วยนะครับผมฝากซับสไครต์สายเลยด้วยนะครับผม พายายมาเก็บผักหวานนะครับผม เดี๋ยวก็เดี๋ยวมันเดี๋ยวฮันแล้วมาจอบเอาเบะเหรอ
มันสิตายมาแหละเห็นไหม
กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับขอมาจบคลิปนี้แค่นี้ครับขอบคุณครับ